ซิ่ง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  เรือด่วนเรือด่วน จวดข้ามฟากมาเนี่ย เอาปากดอนไปเลย อ้าวที่เขาฮอดแล้ว ฮอดฟังแล้ว มาถึงฟังแล้ว เขาหูได้บัดนี้ อีหยังพอ ฮะ โอ้นี่ ไปเรือซิ่ง ไปไปไป มื้อนี้ออกลาดตระเวน หานพาดมื้อนี้ ออกลาดตระเวนริมฝั่งครับผม อืม มีอีกามาเล่นพร้อมอยู่นี่ โอ้เข้าถึงฝั่ง
แล้วก็ มองพ่อใหญ่แอ ไปซ้อมมันก่อนแป๊บนึง ก็สิล่มน้ำเหือน้ำเพะเจ้าของเองบดหนึ่ง
ล่มตัวขวดน้ำ
เก็บมือเล็กเก็บมือน้อยมาเองไง เอาเก็บใส่กระสอบ
เขาหดฟัง ต้นมะเดื่อ
เขาว่าแต่ได้แล้วก็เฮงไหวเนาะ
จะเอ นี่ มาอยู่นี่นี่เอง
ดูซื่อๆพอสิ
นี่ยังกันเนี่ยอุ้ย ปัดโตได้ตาหนึ่งแล้วบ่เลี้ยง เฮีย เฮียโอ้ เรามาแล้วเรามาแล้วเจเหลือง
มีแต่อีพอเห็น
ไปหาเห็ดเป็นไข่
พอเลยได้พอเลยได้ปีดีพอเลยได้พอเองเลยพอกับตา เฮีย เอ้ตุ้มๆเลยพี่ จุ่ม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 
อืมแม่ไม่เอาลองยังเอามัน
จุ่มจุ่มดอกใหญ่ๆเลย
ไม่นาน
จะอี ดีป่ะมีแต่ตุ้มๆอยู่นี่
จุ่มเบิดเลย
สาวก็เห็นแล้วอีพอ
พูด พอแล้วบ่เลี้ยงอ่ามีแต่พอเห็นเข้ากับพอคนที่สอง โอ้เห็นแล้วบุ้ยเอาดูบุนี่ มาแล้วเต็มดงเลยบัดนี้ เอาดิเลยเก็บเก็บเก็บพี่ ตั้งไว้พอมีอีกบ่เนี่ย
ตายไปเลย
อืมเต็มเดินเลยบัดนี้คุย
แม่นเบิดแล้วแล้วบางเหยียบมันเนี่ย
มาเป็นดงเลยบัดนี้ พอแล้วพอแล้วมื้อนี้พอแล้ว เอาลุย สามคนผู้หนึ่งเสียแล้ว กระตาหนึ่งแล้วครับตอนนี้ ปลาแตกเลยปลาแตกเลย กระตาหนึ่ง หาต่อไปครับ อะไรเข่งที่สอง โอเคครับ เลยมาหาเห็ดมื้อนี้ครับผม เนี่ยโนดีได้เห็ดเป็นกระตาเลยมื้อนี้ เอ้ยบุย กองบักไงเลย เห็ดปวกเห็ดปวก เห็ดไม่ไงเห็ด เห็ดปวกเห็ดปวก เหลือเอาจุ่มมาใส่กระตา ขันสมยี่กับบ่เสียบ่จัง